มาไปแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย จักว่าหลงทางแล้วจ้ะ
บ่ฮู้คือกันว่า
<laughs>
เพิ่นบอกเฮามื้อเช้านี่อยากนอนละนอนเด้อเพิ่นว่ามามื้อนี้นะพอมาเยี่ยมพอบ่เยี่ยมบ่ได้นอนเพิ่นว่า
อืม <laughs> เป็นอะไร
บ่ฮู้นะบ่คือกัน
โอ้แบบว่าคันช่วงพ่อไปอยากนอนให้นอนท่าก่อน
เออ
บัดพ่อมานี่สิบ่ได้นอนแบบว่าลาวชวนเว้าเนาะถามพูดคุยเรื่องการเป็นอยู่เป็นจั่งใดซั้นซี้หั้นนะ
แม่น เออ
โดย
เมื่อคืนนี่ก็พากันนั่งว่าจะ สามคน สัพพผู้ริหาจักไปทางไหน
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพมามื้อนี้ก็อยู่เฮือนน้องปลาเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะทางพ่อเพิ่นนอนพี่หรือว่านอนอยู่โรงแรมเฮาก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะสิเดี๋ยวสิเข้าถามทาง น้องลูกปลาเพิ่นก่อนเนาะโดยเอาก่อนอื่นก็ กับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคน บ่สิเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศการยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสาวแก้วบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยโดย เป็นจังไดกะไปเบิ่งไปส้มไปถามโอ้ลมนำกันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโดย เข้ามา ทางนี้ก่อน เต้อพากันกินหยังอะนี่อ้าวสบายดีเด้อ โอ้ยยังสิกินหยังข้าวปุ้นมานี่
แม่น
กินพันข้าวปุ้น เอ้าตื่นเด้
สบายดี
โดย แม่ยังสิเฮ็ดหยังกินบาดนี่นะ
พันข้าวปุ้นต่อ
พันข้าวปุ้นต่อกินนี่กินหยังสิกินนี่นะ
กินข้าว
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับอันนั้นแหละกับเพียงตามเลือดเป็ดอะ
อันนั้น เกี่ยวกับอันนั้นแล้วว่ะ
จะจักไปไหน
เมื่อสิพันข้าวปุ้นต่อบาดนี้
กินข้าวกระตุ้นกินข้าวข้าวปุ้นต่อ
ปา เว้าให้ถูกเด้อ
รีบมันพันกันไปเลย
พาวบ่ ย้านหมู่เว้าบ่
บ่แบบ เฮาอันน่ะนะ แบบมันจะพันกันว่าหลายว่าแล้วมึง
เอากินกินมื้อเพิ่นกินก็ซั่นว่ากินเนาะ
มึงกินบ่
มื้อได้กินเอากินกินกิน
เลยนะ เฮาจะมันเขียวแล้วตู่เฮานี่ก็
มาแต่ไสกินนี่
ว่าแต่เอาน้ำกิน
เอาอยู่ไสน่ะ
เพิ่นอยู่เซ
เอาคือมาไวแท้
เอา
บักโอนว่า
มันน้ำไหล
อีแอปบอกมาไปพุ่นว่ะเอื้อยนะว่า จีบผิดก็ดีจีบจีบไพ่ใหม่ ได้จีใหม่
เออ เอากินกินกิน เอาเลยเอาเลย
เราบอกตัวว่าคืนผู้บ่าวว่าเอิ้นสหาวะ เดี๋ยวไปเก็บไม้
<laughs> เออหมูมานอนนำคืนนี่บ่
แม่นนะไปนี่ไปแล้วแม่
อืม
อ่ะอยู่นี่
เออล่างอยู่บ่นี่
ค่อยล้างแล้วแต่มันยังเห็นมันเห็นบ้งมันเห็นบ้ง
ผักนี่ บ่แม่นเจ้าล่างเจ้าผ้านะเจ้าล่างเจ้าแกะออกได้ลูก
นั่นแหละ
แกะออกแบบนี้แกะออกแกะออกไปผ้าใหม่ จังมากินใหม่ อืมคือเจ้านี่มานอนนำลูกปลาแต่คืนนี่บ่
แม่น
โด น้องปลาไปฮับเอาบ่ บ้านได้เจ้าน่ะ
นั่นละคนไทย
นาคำใต้ โอ้ไปทางนี้ เนาะมื้อนี้บ่ได้เมื่อได้บ่บัดนี้
มื้ออื่น
มื้ออื่น
เหนือประมาณ
เออแปลว่ามานอนเป็นหมู่น้องปลา
แม่น
เพราะว่าพอก่อนเพิ่นมานอนนี่แล้วก็น้องปลาบัดนอนคนเดียวเนาะ ก็เลยมานอนเป็นหมู่กัน หมู่เดียว
มื้อบึงอะมานอนนี้คือว่า
มื้อบุญนะ เออ คือว่าแล้วเนาะกันว่าสิ
เอ้พาไปเด้อ
โอ้ย
ตกใจโอ้
เสียเส้นแล้วกินแต่เส้นได้
โอ้ยแม่ทุกมื้อนี่กินแต่เส้น
กินแต่เส้นได้เสียเส้นแล้ว
เสียเส้นก็ใครก็เสียคนติ
ห้วย มันสิ มาเสียเส้นนำทั้งเส้นทั้งคนเด้เนาะ <laughs> เอ
โอ้ฮ้อนเด้
อ
เมื่อคืนนี่ฮ่าฮ่าฮ่า
บัดมื้อเพิ่นกินได้เนาะ มื้อเพิ่นบ่กินก็ว่าบ่อยาก ข้าวปุ้นนั้นไอ้ติ๊กซื้อมาวานนี่บ่
นี่แหละ
เออ กินเมื่อคืนนี่ก็ยังบ่เบิด
เฮาบ่ได้กินนำเพิ่นนี่
เออเจ้าบ่ได้ไปกินบ่
เพิ่นเอิ้นอยู่แต่เฮาบ่อยาก
ไปก็ว่าใส่เอาสติงได้ไป
หึ
เอิ้นก็เฮามากินน้ำซุปกลางคืนนี่ว่ะเอิ้น
อืมบอก
กินเลยเนาะกินมาแต่เฮือแล้วกินข้าวแล้ว
อืม
อืม อ้าวตัวบ่อยากตัวบ่เอิ้นบอกเพิ่น บ่ได้บอกเพิ่นบ่
บอก
อืมเฮาบ่อยากว่าสิก็บอกเพิ่น อืม เพิ่นก็แบ่งมาให้ได้เด้
นอนก็บ่ไปนอนดอก
เป็นจั่งใด
ขวาง
ผู้นี้ควางนักกว่าหมู่นี่เฮาอะลงมาลุ่มก็ยังลงมานำเฮาเฮาปกคือเฮาปกคือนำเฮา
นางนี่ขวางนะ
เอออย่าว่าฮ้อนฮ้อน
ตีนไก่หมูนอนกะจักว่าใด
อันพ่อก่อนเพิ่นนอนทางใดซะคืนนี่
นอน
เออ อันเพิ่นไปเว้านำพ่อบ้านแล้วเพิ่นให้นอนได้อยู่เพิ่นสิบ่
นี่นะ
เออ
พอดี7 โมง
อืม
เพิ่นได้มา
ป้าลงปลาก็เอิ้น FC กินนำในความลายเหยเยอะได้
มาเด้อป้าลุงเด้อกินพังข้าวปุ้นเด้อ
<laughs>
เฮาฮ้อนเด้อ
เออ อาสาพี่น้องเนาะให้ซุมเพิ่นกินข้าวพันกับปุ้นก่อนเนาะ ก็โจะไว้ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยมากินนำกันเด้อ ป้ากินอิ่มเรียบร้อยโอ้ยกส่งลงเกมเรียบร้อย
เลย โอ้ย
อิ่มแล้วบ่บัดนี้
แน่นท้อง
จักยกแล้ว
กินข้าวแล้วก็แม่นต่อเลยแล้วแม่ ต่อข้าวปุ้นเลย
ข้าวเช้าบ่หรือข้าวเที่ยงนี่
ข้าวเช้า
ข้าวเช้า
แม่
เช้านี้น่ะบ่ได้กิน
บ่ได้กินข้าว
ไปตักน้ำก่อน
แม่น
เออมาแล้วจังค่อยกิน
แม่น
ห่วยมันมีแฮงตักน้ำอยู่บ่เลย
โอ้ออกเองก็อยู่แถวนั้นมันก็อย่าแต่ตกสร้างและเห็นไม้สร้างเขารุดซ้ำ
<laughs>
บ่ต่อเขาเลยเด้
อืม
<coughs> ต่อเขาแล้ว
ปกตินี่มีแต่ไปตักอยู่พุ่นบ่
แม่น
เออคนบ่ได้หลายบ่
ที่ก็เอาอยู่ห้วยแม่น
เออคือบ่ไปเอาห้วยซะมันใกล้
บ่ข้านเผา
อ้าวแล้วได้น้ำบกบ่
ข้านเผา แม่นนะ
เออ อยู่ห้วยมันน้ำบกอยู่พุ่นน่ะน้ำหลายบ่
พอได้แม่น้ำมันออกตลอดเด้
เห็นแล้วล่ะคนแก่รถไถไปเอาบ่อนเดียวด้วยบ่
อืม
เป็นอะไรพ่อเพิ่นเมื่อได้
ยัง
ไปทางใดซะมื้อนี้
ไปเซโน
ไปซื้อโน
นะ
เออไปซื้อหยังเด้เนาะ
อ่า ได้ยินนะเพิ่นว่าไปซื้อตู้บ่ไปเลือกตู้นี่แหละ
เพิ่นบ่ได้เอาเพิ่นว่าเพิ่นคือบ่เอาเจ้าไปเลือกซะ
เฮา บ่ได้ไป
เป็นอะไร เจ้าบ่อยากไป
มันไกลโพดบอกแม่เออแม่น ไกลอีหลีข้อยคร้านนั่งรถข้อยซื่อ
ไกล
โดย
เออส่ำนั้นสิว่าไกลแต่แม่มานี่ยังฮอด
อืม มันค่อยลาบแล้วค่อยลาบไปเทื่อนะ
ไป
เฮาจึงว่าข้อยเหงานอนเหงาเงือบเมาเงือบสิจะตกหล่นก็พอแล้ว
ไปตอนนั้นเออไปตอนนั้นนั่นเนาะ
อืม
ก็บ่ได้ไกลปานใดได้แต่แม่ยังมาฮอด
แม่นแหละ เฮานี่แหละเฮาเหงานอนหั้นนะเฮาอยากนอน
ยันเมารถบ่
แม่น เฮาแขะเด้คำเมารถอ่อนหมดเลย
อ้าวว่าแล้วว่าสิไปเฮ็ดงานสวรรค์นี่สิไปไร่ซะ
เออรอดอยู่ตอนนี้
เพิ่นไปเฮ็ดงานเพื่อสิได้เฮ็ดงานโลด
อดเอาแล้ว
ไปแล้วใส่สโลมก่อนถุงหนึ่ง
เออไปก็ต้องบำรุงก่อนแหล้วใส่สโลมจักถุงหนึ่งก็จั่งเฮ็ดงาน
<laughs> บัดอยากขึ้นมาก็ คิดเบิ่งสภาพตัวเมารถแหละอดไปเนาะ
แม่น
เออ คือทางพ่อเพิ่นนี่นอนอยู่นี่เด้อเมื่อคืนนี้มื้อนี้ก็ได้ไปซื้อของมาให้น้องปลา
อืม
ไปแต่เช้าพุ่นบ่
ไปประมาณสักจักโมงนี่ จักโมง
ไป ไปก่อนเจ้าไปเอาน้ำบ่
เฮาไปก่อนเขา
เออ เจ้าไปก่อน
คือว่า 8 โมง
แม่นแต่เฮาไป8 โมงแต่เพิ่นไปจักโมงบ่รู้
ประมาณ8 โมง9 โมงหั้นแหละเนาะเพิ่นไปกันเนาะ
เลย
แล้วเพิ่นไปกับไผล่ะ
มาหัวตู้แล้วก็รถในบ้านนี่แหละ
เพราะเพิ่นเมารถบ่
อืม
แถวแถวโรงเรียนนี่เพิ่นบ่ได้ไปหาเบิ่งอีกบ่บ่มีบ่หรือว่าจั่งใด มันหยังอีกเด้บัดนี้ <laughs> คือว่าแหละเนาะไปหาเมื่อวานนี่ก็มีมันอยากหายากแน่คือแบบเพิ่นอยากได้เนาะ
แม่น
แบบที่พ่อเพิ่นมักนี่มันเป็นประเภทไม้แน่ถ้าเมืองเซโนมันผัดสิมีหลายฮ้าน แต่ว่าเพิ่นละมาแบบใดก็มักแม่นบ่
ได้ก็เอาหมด
ไปไปสิไปทางอื่นไปไป ไปดีกว่า
ไปหวยป่า
ไปสิ เออแล้วก็หัว ไปไปเดี๋ยวลงงั้นหัว ไปหน่อย
เพิ่นสิซื้อตู้กับข้าวพร้อมบ่เพิ่นว่าน่ะ
เลย
ตู้กับข้าวกับตู้ใส่เครื่อง
เลย
คุยกันเลิกบ่คืนนี่
จักโมงผมฮอดบ่ 10 โมง
บ่10 โมง
มาพักกันนั่งลิ้นอยู่พักกันห้วยเงกอยู่
<laughs> เอออ้าวน่ะบ่าวน่ะมื้อนอนเฮือนนั่นนั่นพุ้น
แม่นนอนเฮือนเมียเมียมาเอา
เออคือว่าแล้วมันแบบมันว่าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
แม่นวันศุกร์เสาร์มื้ออื่นเดี๋ยวเมียเราเมื่อเด
ตอนแลงวันศุกร์แน่ อื้
เพิ่นก็ได้นอนแต่สองคืน
ม <laughs> มื้อนี้ก็คือมื้อคืนนี้ก็มื้อนี้ติ
โดย
เออถ้าว่าเมียเพิ่นเมื่อแล้วเพิ่นมานอนพี่นำเจ้าบ่
แม่นแหละ
โอ้ อืม ถ้าว่ามื้อใดเมียเพิ่นมาแหละเพิ่นเมื่อนอนพุ้น
โดย
เออคิดว่าเพิ่นเมื่อนอนเมียบ่มาก็เมื่อนอนพุ้นนะ
แบบเพิ่นมิ่งหั้นนะแม่เอ้ย
ฮะ
ตามเข็มโมงปิ่น
เออ โอ้ก็บ่ปกติหั้นแหละเนาะเมียบ่อยู่สิให้เราเมื่อนอน มันก็บ่มีผู้ปากผู้เว้าเนาะ
แม่นแหละ
อยู่กับหลานแค่นี้
มาอยู่กับข้อยข้อยก็ เออว่าไปมาข้อยว่าแอ้ฮ้ายกว่าเสี่ยว
เออ แล้ววานนี้ได้หยังให้อันทางพ่อเพิ่นกินซะ
ว่านี่ผู้เพิ่นกินทั้งทั้งไม่ติ
อืม เพิ่นกินข้าวอยู่เรือนแม่ตู้เลย
แม่น
เออ
ไปเจอมาแล้ว
มื้อเช้านี้ก็เลยเฮ็ดกินอยู่พุ่นว่าเช้านี้ก็
แม่นนะ
เออ
กินเป็ด
แต่ว่านอนอยู่นี่หากแต่มากินอยู่พุ่นเนาะ เพราะว่าเรือนน้องปลาบ่มีของกินบ่ได้ซื้อเมื่อวานนี่
บ่ได้ซื้อข้อยก็ข้อยเมื่อยแฮงอะนะวานนี้
อืม
ข้อยเมื่อยนั่งขาข้อยพอดีข้อยเหงานอนเงือบใครแต่ข้อยมีหมู่เท่านั้นแหละ
<coughs> ว่า8 โมงบ่
แม่น
ตอกบ่ฮอด10 โมงบ่
เลย8 โมงตอนฮอด10 โมงข้อยอยากกินข้าวท้องฮ้องกู้กู้
<laughs>
เช้านี่ก็เอาไปเลิกคุณได้แล้ว
คุ้มค่าอยู่ละวะถ้ากะ
โอ้ยคุ้มแม่
โคตรคุ้มเลย
มื้อเช้านี่ก็ย่อแต่ดึกเลยข้าวก็
<laughs>
ผู้เมือมาได้ยินแต่เสียงปากว่า
ตื่นมาแล้วกินเลย
เออ ເອົານັ້ນແຫຼະ ມັນຈະກິນເຂົ້າແຊບ. ຖ້າວ່າເຮົາ ຄິດຢາກ ให้กินนี่โอ้
โอ้เช้าก็เช้าโพดแม่ข่อยกินนะตั้งแต่4
ย
โมงเช้า
ป๊าดโต
ข่อยอยาก
เช้าเกินเด้น่ะ
ข่อยอยากแฮงก็อดบ่ได้
<laughs> เจ้าว่าบ่ได้กินข้าวแลงจักคืนนี่
กินตั้งแต่มาแต่ต้องเห็นแล้ว
กินแต่นำกันพุ้น ป๊าดโตมาก็สิกินแต่4 โมงพู้นแล้ว แม่จะกินสองเทื่อ
กินยำมันตัวนั้นแหละกินนั่งกินนั่งกินเต็มพอดีสวดจานแล้วค่อยนั่งกินผู้เดียวหมด
โอ้กินยำมันที่เอ้ยตี้เฮ็ดนะ เออแม่นแล้วอิ่มยำกับ ทำข้าวแล้วนั่นกะ ก็เลย <coughs> ตกลงมื้อใดเฉพาะเพิ่นเมื่อน่ะ
มันมื้ออื่น
มื้อ เพิ่นนอนอีกมื้อแลงเนาะ คือเพิ่นมามื้อนี้เพิ่นมารุ่นนี้ก็คือว่ามา จุดประสงค์นี่คือมาซื้อของเข้าเรือนน้องปลา เออซื้อเครื่องซื้อของให้ลูกสาวเนาะ เออดีใจนำเด้อเนาะ ที่ว่าน้องปลาสิได้ทุกสิ่งอย่าง ได้ตู้เสื้อผ้าแล้วก็ได้ตู้ กับข้าว <coughs> แต่ว่าสิเป็นแบบไรก็รอลุ้นนำกันเนาะ แต่มาไล่หรือบ่ไล่ก็ฮู้มื้อนี้เนาะ
แม่น
แต่ที่แน่ๆก็คือสิได้อยู่ดอกเพราะว่าพ่อเพิ่นไปเลือกด้วยตัวเองเด้
แม่
เพิ่นว่าป่านนี้ก็ยังบ่มาไปแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ย จักว่าหลงทางแล้วจัก
บ่ฮู้คือกันว่า
<laughs>
เพิ่นบอกเฮามื้อเช้านี่อยากนอนละนอนเด้อเพิ่นว่ามามื้อนี้นะพอมาเยี่ยมพอบ่เยี่ยมบ่ได้นอนเพิ่นว่า
อืม <laughs> เป็นอะไร
บ่ฮู้นำคือกัน
โอ้แบบว่าคันช่วงพ่อไปอยากนอนให้นอนท่าก่อน
<coughs> เลย
บัดพ่อมานี่สิบ่ได้นอนแบบว่าเล่าชวนเว้าเนาะถามพูดคุยเรื่องการเป็นอยู่เป็นจั่งใดซั้นซี้หั้นนะ
แม่น เออ
โดย
เมื่อคืนนี่ก็พากันนั่งว่าจะสามคน สัพพพุริยาจักไปทางไหนนี่หายจ้อยบ่ฮู้ทางสิไปเลย
อืม เออ สามคนกับพ่อเพิ่นนะ
แม่นแล้วก็ เฮ็ดพร้อม
อืม เอ้าอันว่า เพิ่นนอนหลับอยู่บ่บ่ได้ถามเพิ่นบ่
บ่ได้ถามเลย
ตอนเช้าหั้นใด
ก็คือสิหลับสบายแล้วมั้งเพิ่นตื่นแต่3 โมงก็ปัดกวาดตาดตาด
ป๊าเด้อ
ตาด
ปัดเรือนให้ลูกสาว
ปัดเท่านอกนี่เพิ่นปัด
เอ อ ลูกสาวยังบ่ตื่น
เฮาหาตื่นแล้ว3 โมงแต่เฮาอยากนอนเฮานอนอีก
อืมตื่นแล้วยังบ่ลุก
ยัง
เอ
นอนต่อนอนต่อ4
อ
โมงก็จะได้ลุกขึ้น
อืมพ่อเพิ่นก็ลุกแต่เพิ่นบ่ได้ปลุก
บ่ แล้วเพิ่นตื่นนะซุมข่อยก็พากันปากเอ็งๆอยู่ดอก
บ่อยากหาเราปุ๊บดักเราเว้ากะตื่นแล้ว
แล้วว่าก็ตื่นแล้วเสียง
แฮงดีแฮงโตมันโต
แม่นเลย มันก็เขาอัน
แบบต้องรอเพิ่นปลุกเลยเนาะ
แม่น
คืออ้าว คือบ่ถามว่าเป็นแนวใด พ่อนอนฝันดีบ่เมื่อคืนนี่ว่า
บ่ได้ถาม ลืมถาม
ลืมถาม บ่ <laughs> มีการลืมอีกบัดนี้
เฮาตื่นมาเฮาก็นึ่งข้าว นึ่งข้าวสุกก็จับคุไปตักน้ำเลย
ตักน้ำเข้าห้องน้ำ ซั่นแหละแต่ละมื้อก็ตักน้ำเข้าห้องน้ำห้องใน ปัดเฮือนปัดซาน นึ่งข้าวนึ่งน้ำ เบิดเท่านั้นแหละเวียกเฮาก็
มีแต่แล้วนะ เห็นแต่หอบสาดหอบหมอนลงไปในต้นม่วงไปแล้วค่ะ
ต้นม่วงต้นใด
ผู้ต้นลุ่ม
สุกแล้ว
ยัง
ยังบ่สุก
ต้นลุ่มยัง
ต้นใดเจ้าว่าสิเอาให้ข้อยซะ
ต้นนี้เด้
โอ้ย ติ๊กต่อยเบิดแล้ว
นั่นแหละ
เออ ติ๊กต่อยแล้วเช้านี่ เพราะว่า
มันสุก
แม่น มันสุกเบิด
เอาสองถุงเลยเนาะ
เราไปต่อยอีกเด้พ่อมา เพราะว่ามันหล่น คันว่าบ่ต่อยผัดมันหล่นลง บัดงัวกิน งัวเผาต้นมันอยู่ เพราะว่าเอาเมือม่วมไว้ยังไคกว่าเด้ หล่นตุ้ยมางัวกินเนาะ
แม่น
มันขึ้นไปสลาวเลย มีแต่หมากดิบตกลง
<laughs>
หมากดิบเกือบตกถึง
เอ้า เฮาสั่นเด้เนาะ เฮาสั่นมันก็ตีงเด้
แล้วว่าหมากดิบมันตัวว่ามันเหลืองๆ ไปบ่มแล้วมันส้ม
เออ หมากม่วง หมากม่วงหยังเพิ่นเอิ้น หมากม่วงคำบ่
เห็นมันสุกแล้วแกะ มันแดงก็เลยเอิ้นหมากม่วงแก้มแดง
เออ ม่วงแก้มแดง แซ่บอยู่ไดเนาะ มื้อวานนี่เอาเมือในตู้เอาให้มื้อวานนี่ เอาลงนินยักษ์นี่กินได้กระทึก <laughs> เออ เริ่มแดดมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนๆ
เริ่มแดดจนเฮาก็เริ่มแพ้แดด
มาเป็นหยังตุ่มละมือน่ะ
ก็แพ้แดด มันฮ้อน
แพ้แดด เจ้าว่าใส่เสื้อแขนยาวไปอะ บ่ได้ใส่บ่
ใส่แฮงกระเต็กแม่เอ้ย
เอาไปยังจังหวะ
ใส่แฮงกว่านี้อีก
เอ้า
เฮาจึงไปสู่ไปใส่อยู่ในเฮือน
แบบว่าเป็นฟืนขึ้นเลย แบบมันแดดได้เลยนะ มันแดดมันฮ้อน
มันก็แดง
ตานะ <laughs> เดี๋ยวตาก็ย่านบกกว่าได้นี่ <laughs> เออ
คือสร้างไปกันเนาะ อย่าแนมหน้าฮะ ปิดไม่พูด
คันแนมมันสิหัวบ่ ตัวตลกบ่
เฮาคือสิเป็นตัวตลกเลยครับ
ตัวตลกแหละ ก็ดีแหละ อยู่กับหมู่มีตัวตลกให้หมู่ຫົວ.
ເປັນຕົວຕະຫຼົກໃຫ້ໝູ່
ນັ້ນແຫຼະ ຕົວຕະຫຼົກໃຫ້ໝູ່ຫົວ ມັນຈັ່ງມ່ວນ ມີໝູ່ເນາະ.
ແກະໄວ້ຫາຕົວໄທໂຫ.
ຢ່າປາກແມ່ ຮູ້ຈັກບໍ່ ຮູບເພີ ຮູບເພີ.
ແອບສົ່ງມາໃຫ້ນະ.
ພາບຫຼຸດຫັ້ນນະ ຢ່າປາກແຫຼະ. ໂອ້ຍ ຮູ້ຈັກຄືຄົນງາມເຂົາບອກ.
ເອີ
ໄວ້ເບິ່ງກັນ ໄວ້ເບິ່ງມື້ແລງເດ້ ເບິ່ງນຳກັນມື້ແລງ.
ຫວີຢູ່ບໍ່ຜົມມື້ນີ້ນະ?
ຫວີແລ້ວ ຫວີແລ້ວກໍໄປ.
ຄືຫຍຸ້ງຊະ?
ຫຍຸ້ງແລ້ວແມ່ເອີຍ ຄົດແລ້ວ.
ຄົດ ມັນຫວີແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ໄດ້ຜົມງາມ ມັນອະນາໄມເອົາແລ້ວ. <laughs> ເອີ ເພາະວ່າເຮົາກະ <coughs> ໂອ້ຍ ເປັນໄອ ເນາະ ໂອເຄຊະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າລໍລຸ້ນກັນວ່າພໍ່ກອນເພິ່ນຊິໄດ້ຕູ້ແບບໃດເດ້ ມາໃຫ້ນ້ອງປາລຸ້ນນີ້ເນາະ. ນ້ອງປາກໍລໍລຸ້ນຢູ່ ນັ່ງຖ້າ.
ນັ່ງຖ້າກໍຊິຫຼັບກ່ອນລະເພິ່ນ.
ເພິ່ນໃຫ້ນອນຖ້າບໍ່ ເພິ່ນບອກ?
ເພິ່ນບອກໃຫ້ນອນຖ້າ.
ເອີ ເພິ່ນບອກວ່ານອນຖ້າເລີຍ ນອນຖ້າເບິ່ງ. ເອີ ງາມຢູ່ບໍ່?
ມັນຈະຕື່ນຍາກໄດ໋ ເຊື່ອໄດ້.
<laughs> ວ່າຄັນມັນເຂົ້າເສັ້ນນະບໍ່?
ແມ່ນແຫຼະ.
ໂອ້ໂຕ ມີການເຂົ້າເສັ້ນອີກບາດນີ້. ໂດຍ ເພາະວ່າ <coughs> ພໍ່ເພິ່ນຍັງໄປຊື້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຊື້ຂອງມາໃຫ້ນ້ອງປາ ວ່າມີຕູ້ຖ້ວຍ ແລ້ວກໍຕູ້ໃສ່ເສື້ອຜ້າ ເພິ່ນນະ ກໍມີຫຍັງແດ່ກໍລໍລຸ້ນກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ເພິ່ນອາດຊິເຊີໄພມີກວ່າຫັ້ນກໍມີ ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ເນາະ. ໂດຍ ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ພູດຄຸຍກັບທາງນ້ອງປາເພິ່ນກໍແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ທາງເຮົາກໍຕອນນີ້ກໍນັ່ງລໍຖ້າ ນັ່ງຢູ່ເຮືອນນ້ອງປາແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ລໍຖ້າທາງພໍ່ກອນເພິ່ນມາ ແລ້ວກະມາລໍລຸ້ນກັນວ່າຊິມີຫຍັງແດ່ ເພິ່ນຊິເອົາຂອງມາໃຫ້ນ້ອງປາມື້ນີ້ເນາະ. ເພິ່ນອອກໄປແລ້ວກັບພໍ່ຕູ້ ຕອນນີ້ກຳລັງເດີນທາງມາເພິ່ນວ່າເນາະ. ໂດຍ ລໍລຸ້ນກັນກ່ອນພີ່ນ້ອງວ່າມີຫຍັງແດ່ເນາະ. ຖ້າວ່າຜິດພາດປະການໃດບໍ່ສົມມາພາຄວນກະຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ລໍລຸ້ນກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ.